สวัสดีครับวันนี้ผมนำสินค้ามาเสนอครับ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม กับน้ำยาซักผ้าครับ แพ็คคู่ครับ ขนาดแกลลอน 1 ลิตรครับผม กลิ่นหอมครับ ส่วนน้ำยาซักผ้าครับ ที่ประมาณ 1 ฝาถึง 2 ฝาครับ ต่อครั้ง น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ใส่ตอนซักล้าง 1 ฝาถึง 2 ฝาต่อครั้งครับ กลิ่นหอมเคาน์เตอร์ครับ ถ้าสนใจ เข้าไปดูทางหน้าร้านค้าก่อนได้ครับ ถ้าสนใจเข้าไปดูทางหน้าร้านค้าก่อนได้ครับ มีให้เลือกหลายสีหลายแบบครับ หลายกลิ่นมากๆเลยครับ แกลลอนขนาด 1 ลิตรครับ ราคาไม่แพงครับ 71 บาทเท่านั้นครับ สินค้าขายดีมีคุณภาพราคาประหยัด พิกัดที่ตะกร้าด้านล่างเลยครับ ผมปักหมุดไว้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ